พี่บอกพี่ไม่เคยซ่อมใหญ่
นี่ครับผมวันหยุดวันนัดรวมตัววันอาตีครับ
สายตาเลยฮอตถึงสองลูกไม่ดู
มีหมดครับ เครื่องบินน้ำเครื่องบินรถเรือฮอ
อะไรอ่ะ เครื่องกระตุกขา
จะกระตุกค้าง
อ้าวคิดว่านี่ไม่เล่นสักกระทีไหนได้
ทำไมมีปัญหาอีกแล้วเหรอ
สาธุ
จะหักโอ้อะไรวะ
เอาเอาเอาปัญหาเยอะจริง
ไม่สะใจจริงๆเลย
ปัญหาเยอะจริงช่างนั้น
ปัญหาเยอะจริงๆ เครื่องมือก็ไม่ได้เอามาอีกไม่พร้อมอีก
กูไม่ได้มาซ่อมใหญ่
เห็นไอ้ฮอตไอ้ฮอตไอ้ฮอตแม่งยืนอึ้ง
ไอฮอตมาเหรอ อ๋อนึกว่ามา
คุยนินทามัน
นินทาเฉย
นินทามันมันหายไปเลยคิดถึงมัน
นี่นี่รถรถกำลังลงสนามครับรถกำลังลงสนาม ไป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  เก็บเครื่องบินพี่ใหญ่ไว้ก่อนนะฮะ
ไม่ใช่ของพี่ใหญ่เครื่องบินส่วนกลาง
ไม่ใช่นู่นนะพี่ลำเหลืองนู่นนะ
ตัวเนี้ย มันเป็นเครื่องบินส่วนกลางไปอ๋ออันนั้นส่งจดหมาย
ส่งจดหมาย โอ้ยของพี่กุ้งก็เร็วนะ อ่ะฮะ
ของว่าต้องใช้รอบเครื่อง เออตามรอบเครื่องแต่เอาไปกุ้งมีเกียร์
เราไม่มีรถน้ำมันมั่งกันแล้วไป ยายผม เหมือนผมยายผมก็กิน ตอนเด็กๆนะครับ
อ๋อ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  อ๋อ อ่าไปไปอีกลำหนึ่งพี่ไปอีกลำหนึ่งไป พี่สำเริงลง <laughs> ลงระวังหน่อยเป็นพอ
ไปนะ
ไปเลยไปเลยครับสวนลมขึ้นไปขึ้นง่าย
เออน่ารักอ่ะ
ไป
เฮ้ยแหม
เอ้ยใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น่าเอาไปเลยพี่
เจ อาร์ ของพี่โอครับขึ้นฟ้า ไป นิ่งน้อยขึ้นไป
โอ้ลำนี้ขึ้นไปแล้วก็ตก
แหมเอาเหลืองมาเลยเอาเหลืองขึ้นมา
เอ้ครับ เจ อาร์ เจ อาร์ อันนี้มีทิ้งดิ่งมีทิ้งดิ่งอันแน่ โอ้ย อ้าวแล้วลำพี่โออ่ะ
นู่นเนี่ย
ไหนอ่ะอ๋อไอตัวเล็กอยู่นู่นน่ะ
ตัวเล็กเออ
เจ อาร์ เจ อาร์